มานะฮะวันนี้มาดู รถตักครับ นานๆได้มาดูทีเฮ้ยตัวนี้มันเป็นตัว สามศูนย์หรือว่า หกสามเนี่ย โอ้ยางใหม่คู่หน้ายางใหม่เลยครับ ยางใหม่คู่หน้าเลย นะ เดี๋ยวมาดูครับ บังกูบุงกีบุงกี เอามีแบตนะบ่ เอาดิครับ
มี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 
ฮะ
มีมีมีใส่อยู่ในรถหกล้อ
อ๋อผมเป็นยังผมเอาแบตมานำอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพ่วงกันเลยครับ
ผมเอาแบตมานำอยู่ โอ้เติมน้ำเรียบร้อย เติมน้ำเรียบร้อยมีเบรกวะเนี่ยหรือว่าเกียร์ท็อก
เจ็ดท็อกครับ
ใช่ใช่ท็อกเบรกมันบ่
เออตะกี้มันเป็นเบรกเทฟฟี่แหละแต่ว่าเนี้ยเราบ่ทันได้เฮ็ดครับ
อืมแขนไม่ได้ยังไม่ได้ต่อ ตรงนี้มีเชื่อม แต่งมาแล้วนะครับ ตรงนี้ มาโอ้บุงกีนานเลยนะเนี่ย โอ้โห โทรศัพท์ เดี๋ยวค่อยรับโอ้ยางหน้าสวยเลย เพจมันอยู่ไหนเพจมันจะอยู่ข้างบนนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ
มีอยู่แต่ว่าบ่หลายครับ
นะฮะ
น้ำมันเครื่องมีอยู่ครับ
เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ นะครับ มันเครื่องโบราณที่
ก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับไอ้ไอ้บ่ถึงกับต่ำครับ เพราะว่าไอ้ดีเซลบ่ค่อยหลายปานใด
อ๋อ ดีเซลดีเซลบ่ค่อยหลายบ่เป็นหยังผมสตาร์ทเบิ่งระบบซื่อ
ไม่ได้บ่ครับไม่ได้ขี่
ฮะ
เอา
เข้า
เอาบ่ได้
เข้าได้ตัวมันแบตยาวเหรอพวกเนี้ย เออยกเลย ยังนุ่มยังแน่น
ยกใส่ใส่ผม เขาเรียกว่า นี่เป็นพอดีพอดีเลย
แห้งดี นานแล้วไม่ได้ครับคันนี้เดี๋ยวให้เขาทดสอบ นะฮะ
เมื่อไหร่ครับในบอกเขาเลย
มันใส่ขวางซื่อๆก็ได้ ใส่ ใส่ให้มันโผล่ออกมาซื่อนี่ไหมนาย แดกหัวเข้าไปซื่อแล้วก็เอาดากออกมาซื่อนี่ไหม ฮะ บ่ โอ้ย
เอาไปไล่นี่วะ
เออเอาหัวมันเข้าไปแล้วก็เอาดากมันออกมาซื่อนี่ไหมมันยังบ่ต้องมายกหลายเออ มันแค่เฮาบ่ได้ใส่ถามว่าเอ้ยนั่นละ เครื่องยนต์สี่สูบ เอ้เพจมันอยู่ไหนวะ เครื่องเดิมของมันนะครับ น่าจะเป็นสามศูนย์นะตัวนี้ถ้าเป็นตัว
เพราะว่า ไฮไฮดรอลิกบ่ค่อยหลายครับ
ว่าเป็นยังครับลองดู ถ้าเป็นตัวหกสามมันจะเป็นเอวอ่อนนะฮะตัวนี้มันตัวนี้มันจะเลี้ยว หลัง สองเพลา ก็มีหยด ลงพื้นนิดนึง นะฮะ อันนี้น่าจะทำสีใหม่ สภาพก็ไม่ค่อย ไม่ใช่สีเดิมของมันนะแต่สภาพก็โอเคอยู่ นะ นี่พวกกระวงกระบอกพวกนี้ยังไม่สึก ตัวนั้นก็ยังอ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนเหมือนมีการซ่อมมาแล้วนะครับ ซ่อมหนัก
คุณว่าเป็นไงครับผมไม่บอกอะไร
เอาไล่ดูดิใส่ โอ้ระบบกอง กองลอยเลยปาดมันบ่มีมาบ่นี่ ฝากองไหมครับ
อืมผมบ่แน่ใจว่าเฮียเลาเอาไว้ไสครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งหลังบ้านให้
บ่ บ่บ่ไปอย่างดอกบ่ครับ ถ้าถ้าลักษณะนี้ไปใช้งานเนี่ยโอ้บ่ไหวเลยนี่ ลักษณะนี้ นี่ลูกค้าโทรมาเต็มเลย ไม่รู้ว่า งานด่วนหรือเปล่าโทร <laughs> สองงานแล้วไม่ติดสองเครื่องเครื่องนั้นไม่ติดแล้วมาโทรมาเครื่องกำลังถ่ายคลิปอีก อ่ะ แล้วรอแขนสั้นนะครับตัวนี้ยางตัวนี้มันแหงหน่อย แต่ก็ใช้ได้นานอยู่ ถึงปะ
อืมรถรถเต้นหนู
นะครับความกด แล้วใส่นี่ใส่ขวดอะไร
โอ้ย
อืมลักษณะนี้คือน่าจะจอดนานอยู่ครับ เอ๊ะผมผ่านไปผ่านมาทำไมผมไม่ ได้มาดูเลย
ใส่กดครับ เออตัวนี้เป็นปอกแป๊ก ตัวนี้กดตัวนี้ตัวนี้เป็นอันเผาหัวสิ คือเบอร์น้อย
ฮะ
คือเบอร์น้อย
ต่อเลยเดี๋ยวผม สตาร์ทเองก็ได้
ตัวตัวนี้เป็นเป็นบวกครับตัวนี้เป็นลบ
จอดโดนไหมครับ
ก็
หลายปีละ
บ่บ่บ่ฮอดปีดอกเพราะว่าคนอยู่นี่มีเรื่องกัน
มุงมุงกี่มันคือ ตัวนี้น่าจะ พอคิวนี่ ตักนี่
ประมาณคิวนี่
ประมาณคิวเนาะ
เพราะว่าเนี้ยเราเฮ็ดใส่คิวพอดี
อ๋อคือเต็มนี่คือหนึ่งคิวนะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะ อ๋อตักใส่รถกระบะ แต่แขนนี่เหมือนมันทำมาใหม่นะนี่ ดูลักษณะละ
มัน มันยาวโพดครับ
อ่า
ของเก่ามันเป็นตักเข่ามันยาวโพด
อ่าอ่าก็เลยตัด
ครับเพิ่นเลย มันมันหนัก
อืมอืมอืม
ปากมันใหญ่แล้วมันก็หนัก
โอ้ทางงานตักข้าวพวกนี้นะรถพวกนี้นะครับผมถ้ามันมีเยิ้มอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยเอาไปตักนะ เพราะว่ามันจะโดนข้าวโดนอะไร
เนี่ยเราก็เลยมาเฮ็ดให้มันน้อยลงมันจั่งสิได้พอดีกับรถกระบะ
พวกนี้ อ๋อ
แต่ก่อนตักอะมันล้นดากออกเลย บัดนี้มันพอดีกับดากรถกระบะพอดี
โอ้โหเห็นคันนี้แล้วอยากได้ เจ้า ไม่ เป็นตาได้สับปะรดแฮะบ่เนี่ยนาย ฮะ แบตมีบูบูถ้าบ่มีเนี่ย
เดี๋ยวผมเอารถหกล้อมามาใส่ก็ได้คัน
อ๋อโอเคโอเค
คันมัน
ได้ อ่ะเดี๋ยวลองทดสอบเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปหน้าครับว่าจะจบไหมคันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมารีวิวให้เขาย้ายออกไปจากจุดนี้นะฮะ ว่าระบบมันเป็นแบบไหน